ในส่วนของโทรศัพท์มือถือเวลานักเรียนเราเข้าดูที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ตัวชื่อตรงนี้ก็จะไม่หลุดไป ฉะนั้นให้คุณครูย่อนิดนึงนะคะ ย่อตัวหนังสือนิดนึงเล็กๆนะคะ เดี๋ยวพอไปใส่ในส่วนของGoogle Site ก็จะสวยงาม แล้วก็จัดได้สวยงามพอดีนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยน้องตูน
ถือว่าเร็วมากๆเลยครับ
เร็วเพราะว่าท่านสน.ได้แนะนำเครื่องมือไปเกือบหมดแล้วเมื่อเช้า คุณครูก็เลยทำคล่องนะคะ
ตอนนี้กลับไปจริงๆคุณครูนี่ถือว่าเป็นโปร Canva แล้วครับวันนี้ขาดแต่ Canva เพื่อการศึกษาเท่านั้นเองนะ
เราต้องกลับไปสมัครนะคะ
ใช่แล้วครับต้องใช้สิทธิ์การเป็นบุคลากรทางการศึกษาให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังพิมพ์กันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับกำลังพิมพ์แล้วก็กำลังจัดให้อยู่ตรงกลางด้วยครับ
ค่ะ เพราะว่าบอกเหตุผลไปแล้วนะคะ ในส่วนของการจัดกึ่งกลาง เวลาแสดงผลในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยจะได้เกิดความพอดีนะคะ แล้วก็ไม่ปิดกั้นในส่วนของชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะ นี่คือข้อจำกัดในส่วนของที่เราจะใช้จัดใน Google Site นะคะ เดี๋ยวเวลาส่งลิงก์ไปให้ผู้ปกครองนักเรียนห้องอนุบาลอย่างเงี้ยคุณครูก็ส่งลิงก์เว็บไซต์เนี่ยไปให้เด็กๆ แล้วก็ให้ผู้ปกครองคลิกเข้าไปดูผลงานได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการเผยแพร่สื่อนวัตกรรมแล้วก็ใช้จริงด้วยนะคะ